สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟกันอีกครั้งนึงแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมประกอบไปด้วยนะคะ ราศีกุม ตุล และก็เมถุนค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ นี้แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ครึ่งปีหลังนะคะ เดือนเจ็ดที่ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับสถานการณ์รอบตัวมากๆเลยนะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าไพ่พลังงานจะให้พลังงานในเชิงบวกบวกบวก ซึ่งเพื่อนๆจะได้รับไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ <laughs> ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ โอเค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานกันดีกว่าค่ะว่าชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขอไพ่พลังงานนิดนึงนะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ อืม The Hierophant ค่ะ ช่วงนี้คุณมีลางสังหรณ์หรือเปล่าชาวธาตุลมนะคะ คุณมีเซนส์แปลกๆนะคะ กับคู่รักกับของคุณ กับคนรักของคุณนะ หรือคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ คุณรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันผิดแปลกแหวกออกไปเนาะ สำหรับคนบางคนนะ ที่มีปฏิกิริยานะคะ เข้ามาหาคุณ คุณจะรับรู้ได้ คุณ เข้าใจไหมว่า The Hierophant อ่า The High Priestess เนี่ย ขอ ขออภัยนะคะ The High Priestess เนี่ย บ่งบอกหมายถึงเป็นไพ่ที่ ความลับ ลึกลับ น่าค้นหานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ หรือไม่ช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยนะ แต่ ความมีเสน่ห์ของคุณก็แฝงไปด้วยความลึกลับที่ใครหลายๆคนที่อยากจะค้นหาเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอดีตที่ผ่านมาความรักนะคะ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หรือไม่ช่วงนี้คุณอาจจะเข้าไปพัวพันนะคะ กับสิ่งอะไรบางอย่างที่คุณสัมผัสได้ว่า มันเป็นความลับต่อตัวคุณนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ ห้าเหรียญค่ะ Four of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญนะ สี่เหรียญค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ แล้วตามมาด้วย โอ้โห คุณดิวกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือเปล่าคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยนะ โอเค กิฟจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์นะ ที่ผ่านมาของชาวธาตุลมเป็นอย่างไรกันบ้างนะ กิฟรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปนะคะ คนที่พยายามเข้าหาคุณนะเนี่ย อัศวินถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญนะคะ เขาเข้ามาเนาะ แต่ละคนนะ เข้ามาด้วยใจจริงนะคะ เข้ามาด้วยความหนักแน่น แล้วก็เป็นตัวคุณเองนะ ที่คุณพยายามเก็บกั๊ก เก็บซ่อนความรู้สึกไว้นะคะ ไม่ยอมเปิดเผยเนาะ ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญบ่งบอกหมายถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีระยะห่างนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะ บางทีเราไปรักเขา เขาไม่รักเรา เราไปชอบเขา เขาไม่ชอบเรา เป็นความสัมพันธ์ที่วนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวสำหรับบางคู่บางท่านเท่านั้นนะคะ หรือคนมีคู่นะ เป็นความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะจูนกันเข้าอีกครั้งหนึ่งนะ ในเดือนที่ผ่านมานะคะ หรือไม่ใครบางคนในที่นี้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่สนใจคนรักมากขึ้น เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกนะคะ ของคนที่คุณรักมากขึ้นนั่นเองเนาะ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมเป็นแบบนี้ และปัจจุบันล่ะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรกับชาวธาตุลมกันอีกนะคะ The World ค่ะ เจ็ดดาบค่ะ สองไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ หกเหรียญ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเองได้ดีที่สุด คุณเป็นคนที่ไม่อยากเห็นตัวเองเสียใจ ไม่อยากเห็นตัวเองร้องไห้ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลม ในช่วงนี้คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความหนักแน่นในตัวเองพอสมควรนะ คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างภาษา ต่างทัศนคติ ต่างนิสัยได้ด้วยนะคะ หรือช่วงอายุเนาะ อาจจะต่างกันค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะ คุณได้รู้สึกว่าเดือนนี้มันมีอะไรที่แอบแฝงนะ มีการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ แต่มันแลดูเหมือนเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์จังนะคะ เหมือนเขามีแผนการอะไรบางอย่างนะ หรือเขาแอบทำอะไรบางอย่างโดยที่คุณไม่รู้นะคะ เรื่องนี้คุณต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ กิฟอาจจะอธิบายได้ค่อนข้างที่จะเป็นสโคปใหญ่ๆเนาะ โอเค สองไม้เท้านะคะ บ่งบอกหมายถึงอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรักทางไกลได้ด้วยนะคะ บางคู่บางท่านอาจจะอยู่ใกล้แต่เหมือนไกล อยู่ไกลแล้วก็ไกลเข้าไปอีกนะคะ เป็นแบบนั้นนะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าคุณยังอยากที่จะเสี่ยงแบบนี้ไหม คุณก็ยังอยากที่จะเสี่ยงกับความรักนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้เนาะ คิงถือไม้เท้าคือคุณอาจจะได้ไปพบได้ไปเจอคนที่แบบเขาอาจจะชอบทำงาน เขาอาจที่จะเคร่งเครียดกับงานมากๆก็ได้นะ เขาอาจจะเห็นงานมาที่หนึ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นที่สองนั่นเองเนาะ คุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่า คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้ดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนจะเอายังไงเนาะกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาณตอนนี้นะคะ The Devil มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณลึกซึ้งอะ คุณชอบ มันเป็นความผูกพันชนิดหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกว่า โอ๊ย ยังไงก็ชอบ ยังไงก็อยากดูแลนะคะ ต่อให้มันจะยากลำบากนะคะ เราก็ยังสามารถที่อยากที่จะไปด้วยกันได้เนาะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีลักษณะแบบนิ่งๆเฉยๆเนาะ เป็นคนราบเรียบ อาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์แบบเงียบๆก็ได้นะคะ The Empress ค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบดูแลนะคะ ชาวธาตุลมณตอนนี้นะ คุณอยากดูแลเขานะคะ คุณยกย่องเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าค้นหา คุณพยายามที่จะเข้าหาเขา กิ๊บมีความรู้สึกว่าฝั่งคุณเริ่มพยายามแล้ว ถ้าฝั่งเขาพยายามเข้ามาก่อน จะเป็นตัวคุณเองนะคะ ชาวธาตุลมเนาะ ที่คุณที่อยากจะพุ่งทะยานไปหาเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนแล้วก็ แน่นแฟ้น เอ่อ The Devil มันหมายถึงชาวราศีมังกร ลัคนามังกรได้ด้วยนะ ถ้าความสัมพันธ์ของในหลูปของคนที่มีคู่รักกันมานานนะคะ ตัดยากมาก ตัดยากแล้วก็รู้สึกว่ายังเป็นคนคนนี้ ต่อให้มีอุปสรรคอะไรนะคะ กิ๊บคิดว่าคุณจะสามารถผ่านทุกๆอย่างไปด้วยกันได้นะ เพราะคุณเป็น Empress นะคะ ชาวธาตุลม Empress คือคนที่ใจเย็น คนที่ใจดี คนที่มีแต่ให้ แล้วเป็นคนที่พร้อมที่จะ support เนาะ คนรักอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในลูปพลังงานนะคะ ลูปพลังงานของคู่นะคะ ชาวธาตุลม ไพ่พลังงานคือสี่เหรียญนะคะ ตรงกับไพ่ของคุณเลยนะคะ อดีตของคุณเนี่ยสี่เหรียญ เขาเป็นคนรักตัวเองค่ะ คนทุกคนรักตัวเองนะคะ ชาวธาตุลมไม่ต้องกลัวนะ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ กลัวตัวเองเสียใจเนาะ สี่เหรียญอยู่ใน อยู่ในบริบทที่กลัวตัวเองเสียใจ กลัวตัวเองช้ำใจ กลัวตัวเองจะต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป เพราะยังไม่ค่อยมั่นใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปขยายกันต่อว่าคนรักนะคะ หรือคนที่คุณดูๆหรือคุยๆอยู่นะ เขาคิดยังไงกับคุณคะชาวธาตุลม ควีนถือดาบตามมาด้วยควีนถือถ้วยนะคะ The Fool นะ The Wheel The Wheel ชน The Wheel นะคะ มีบางอย่างอะไรเปลี่ยนไปเนาะ กระตุ้นเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ คนคนนี้เนาะ เขาคิดกับคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ เป็นผู้หญิงที่แบบ ลุยๆ The Fool มันหมายถึงคนที่ไม่ค่อยกลัวอันตรายนะ The Fool เป็นไพ่ของคนที่บ้าคลั่งนิดนึงนะคะ ใช้ชีวิตแบบเออโลดโผนอะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกว่าโอเค เขาก็รู้สึกที่จะอยากจะเริ่มต้นนะ แต่เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณอาจจะยังไม่ได้จริงจังกับเขาขนาดนั้นนะคะ เขาเลยรู้สึกว่ามันต้อง มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป ในเดือนนี้นะ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแล้วดีไหม เจ็ดดาบ เจอเจ็ดดาบฟันธงไปเลยค่ะ <chuckles> ว่ามีโอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะแอบทำอะไรที่ไม่ค่อยน่ารักนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้ไหมคะ อีกฝ่ายหนึ่งรู้แต่เงียบนะ The Hermit ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งรู้แต่ทำไม่รู้นะคะ แต่ก็ยังอยากมีกันและกันอยู่ในชีวิตคุณงงไหม ความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีอาจจะเป็นลูปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต่างคนต่างทำอะไรเนาะ หรืออย่างเช่นนะ กิฟยกตัวอย่างนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่อันตรายนะคะ อันตรายคือมันเป็นการกระทำที่บางทีไม่ได้น่ารักเลยนะคะ พอเรามารู้เกี่ยวกับเรื่องการกระทำอันเนี้ยนะคะ เป็นอะไรที่คุณยังรับไม่ค่อยได้ แล้วก็อยู่ในลูปที่ อืม เขารู้สึกว่าคุณแอบทำ ใช่ ชาวธาตุลม กิฟรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณแอบทำอะไรที่มันไม่น่ารักนะคะ หรือเป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบ อย่างเช่นแบบไปกับคนนั้น ไปกับคนนี้ หรือนะคะ ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยแคร์เขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเก้าถ้วยบ่งบอกหมายถึงเห็นเปล่า เป็นคนที่ฟรีสไตล์กับชีวิตมากๆนะคะ สบายๆอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยอยากรู้ว่าคุณน่ะแคร์เขาบ้างหรือเปล่า แต่ในใจเขาอะ เขาสงสัยตลอดเลยนะว่าทุกวันนี้คืออะไรเหรอ อืม เหมือนแบบ เขาพยายามที่จะดึงกันไว้อยู่ แต่อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้ทำแบบนั้น มันเหมือน มันเหมือนความเข้าใจไม่ตรงกัน การกระทำสวนทางกับคำพูดน่ะค่ะ ที่กิฟจะสื่ออะเนาะ เหมือนคู่ของชาวธาตุลมเนี่ย มองธาตุลมว่าเหมือนคุณน่ะรักจริงหวังแต่ง เหมือนคุณโอเค แต่แล้วอะกลายเป็นเหมือนการกระทำของคุณเหมือนไม่ได้แคร์เขา แล้วก็เหมือนมีอะไรปิดบังเขาอยู่ตลอด อะไรเงี้ย อืม ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ขอเอาคำแปดใบนะคะ โอเค หนึ่งดาบนะ ตามมาด้วย The World The Empress The World The Sun นะคะ อัศวินถือไม้เท้า เก้าดาบ และตามมาด้วย The Lover นะคะ แล้วก็สองไม้เท้านะ คนคนนี้คนที่ดีลอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เพราะขึ้น The Sun The Sun เป็นไพ่ที่บ่งบอกหมายถึงพลังงานเด็กๆนะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณปวดหัวนะ แล้วก็มันเป็นความรักค่ะ กิฟว่ามันเป็นความรัก คุณยอมนะ คุณยอมที่จะทุ่มเทกับคนคนนี้ ต่อให้คุณรู้สึกว่ามันแลดูห่างไกลกันเนาะ ในความสัมพันธ์นะคะ กิฟคิดว่าคุณน่าจะตกหลุมรักกับคนที่อยู่ไกลๆ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยมาพบมาเจอกับคุณนั่นเองนะคะ The World คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองเหมือนเขานั่นแหละค่ะ <chuckles> ต่างคนต่างก็ไม่มีใครอยากที่จะเสียใจเนาะ แต่คุณน่ะเป็นผู้ให้ คุณชอบให้ คุณชอบดูแลนะ เขาอาจจะรักตัวตนในสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้ ไพ่พลังงานไม่ได้บ่งบอกหมายถึงมือที่สาม หรือการมีคนอื่นอะไรเข้ามานะ ไพ่บ่งบอกหมายถึงนะคะ การพยายามที่จะสานสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้น ให้มันดีขึ้นนะคะ กิฟคิดว่าช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุลมนะ มีเสน่ห์กับบุคคล ที่อาจจะมีครอบครัวแล้วด้วยก็ได้นะคะ ลองดูเรื่องศีลธรรมนิดนึงเนาะ บางทีเราอาจจะชอบเขา แต่ว่าจังหวะเวลามันไม่ใช่ทุกๆอย่างมันก็ ผิด เปลี่ยนไปหมดนะ ก็ยังไงก็เป็นนะคะกำลังใจนะคะ ให้กับชาวธาตุลมแล้วกันค่ะ กิฟคิดว่าในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในลูปของคนมีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย กิฟมองว่าความสัมพันธ์มัน มันน่ารักนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังแบบมีกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้อ่าหนีหายจากกันไปไหนเลยเนาะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มีใครบางคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรา แล้วเราก็อาจจะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูในลูปนะคะ ของคนโสดนะ ชาวธาตุลมนะ กุมตุลเมถุน The Lover เดือนนี้คุณได้สละโสดแน่นอนเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะ คุณอาจจะได้พบได้เจอนะคะ หรือได้ผูกพันกับคนเก่าๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ อายุอาณาอาจจะต่างจากคุณนะ หกถ้วยนะคะ หมายถึงอาจจะเป็นคนที่ผูกพันกันมานาน รู้สึกกันมานาน หรือจบกันไปแล้วนะคะ จบกันด้วยดี หรือไม่ดีก็ตามแต่ในช่วงนี้ลูปของคนเก่าๆกลับมาชัดเจนมากๆนะคะ ชาวธาตุลมนะ คนเดิมๆนะคะ จะทำให้คุณหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่งจะมีการเริ่มต้นใหม่ กิฟคิดว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุลมนะ กุมตุลเมถุน คุณมีโอกาสสละโสดมากๆ เพราะไพ่บอกว่าเป็น The Lover นะคะ The Lover คือความรักค่ะ ความรักที่เหมือน Puppy Love ความรักเด็กๆเนาะ คุณก็เป็นคนช่างเลือกนะคะ มากๆเนาะ เลือกจนปวดหัวนะ เพราะบ่งบอกหมายถึง The Hangman เห็นไหม บางทีคุณคิดเยอะนะคะ กังวลกับสิ่งที่ยังไม่มาถึง ทำให้ปัจจุบันมันค่อนข้างลำบาก แค่ช่วงนี้คุณทำมาหากิน ทำมาหาเงินก็ยากพอตัวแล้วนะคะ อย่าทำทุกๆอย่างให้มันยากนะ ชาวธาตุลมนะคะ แปดเหรียญแล้วตามมาด้วยนะคะ The Emperor เนาะ คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ หรือไม่คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ The Lover ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ Temperance ราศีธนูลัคนาธนูค่ะ หกไม้เท้าตามมาด้วย The Tower นะคะ The Tower จะมีอะไรที่ ทำให้คุณคิดมากนะคะ ชาวธาตุลม ความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณเจอกับคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักมานานก็จริงอะ คุณยังไม่ได้เห็นอีกด้านอีกมุมของเขาหนึ่ง คุณอาจจะได้ไปพบไปเจอหรือได้เห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณคิดมาก คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากไปต่อนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเริ่มจะ toxic นะคะ คุณตัดสินใจดีๆนะคะ คุณประคับประคองทุกๆคนให้อยู่ในชีวิตของคุณไม่ได้นะ The Temperance นะคะ มาบอกว่า คุณต้องตัดสินใจเลือก คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ขึ้นเจ็ดถ้วย คนที่คุณเลือกอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรู้จักดีก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆ หรือว่าเป็นคนที่จบกันไปแล้วนะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ กิ๊บว่าคุณจะต้องมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ เอาเป็นว่าเดือนกรกฎาคมนี้อย่าเพิ่งรีบมีแฟน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรนะคะ ชาวธาตุลม ถ้าคุณตัดสินใจไปค่อนข้างที่จะเห็นเลยแหละว่า มันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ อืม เราต้องลองมาดูเดือนแปดไหมสิงหาเนาะ สิงหาอาจจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณมีความรักที่ดีเนาะ แต่คิดว่าเดือนนี้ก็ยังคอยดูสถานการณ์ไปอีกนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณอีก แล้วก็มีตัวเลือกทางเลือกให้คุณได้เลือกอีกนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ชาวธาตุลม โอเค ฝากไว้เท่านี้สำหรับหลูคนโสดนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักๆเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ